หนึ่งเหมือนเจ๊นุกงวดนี้ ขอหัวใจรัวๆแล้วพิมพ์เลขหนึ่งตัวเดียวมาคนที่ชอบหนึ่งเหมือนกัน เจ๊นุกชอบหนึ่งมากแล้วฝันเมื่อคืนฝัน อ่ะเดี๋ยวให้ทุกคนเข้ากลุ่มให้เรียบร้อยก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเจ๊จะมาพูดทีเดียวจะได้แบบ มี concentrate จะได้มีแบบเออตอนแหล concentrate เนาะขออังกฤษบ้างจะงวดที่แล้วออกสี่หนึ่งหนึ่งเก้าสอง แต่งวดนี้เจ๊นุกชอบหนึ่งฝันเห็นเลขหนึ่งชัดมากแม่จ๋าหนึ่งร้อยคนสุดท้ายใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มรีบกดเข้าได้เลยนะเอ้ยเหลืออีกสามสิบคนสุดท้ายแล้วจ้ากลุ่มจะเต็มแล้วนะ โอเคค่ะรีบเข้ากลุ่มฟรีได้เลยนะแม่นะ อะไรก็ได้เจ๊นุกขออย่างเดียวอย่าออกเบิ้ลอีกขออย่างเดียวเลยให้เบิ้ลงวดที่แล้วงวดเดียวพอคือหนึ่งหนึ่งอย่าเบิ้ลมาอีกนะขอร้องเลยจริงๆอ่ะมาใครชอบหนึ่งพิมพ์หนึ่งมาค่ะแล้วขอสองแชร์ก่อนเดี๋ยวขอเช็คแชร์ก่อนนะว่ามีใครแชร์ให้เจ๊นุกเยอะไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมาแปะอีกแล้ว ไม่อยากจะพูดเจ๊นุกซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยคือเจ๊นุกซื้อลอตเตอรี่ทุกงวดถูกไม่ถูกก็ซื้อเพราะเจ๊นุกเชื่อว่าสักวันฉันต้องถูกรางวัลที่หนึ่ง นะคะฉันต้องถูกรางวัลที่หนึ่งเลย เดี๋ยวให้ดูนะคะเดี๋ยวให้ดูเจ๊นุกซื้อซื้อแบบนี้ทุกงวด ซื้อเป็นปึ้งๆเลยชอบแล้วก็ชอบไม่ได้ซื้อสเปะสปะชอบเลขที่ตัวเองซื้อเอาตรงถ้าเจ๊หลุดเจ๊หลุดทุกทุกคือถ้าหลุดเราก็หลุดไปด้วยกันเข้าเข้าไปด้วยกันนะคะแค่นั้นจบ หลุดเราก็หลุดไปด้วยกันไม่ใช่ว่าเฮ้ยเจ๊ให้หลุดแล้ว แล้วเจ๊ถูกคนเดียวไม่มีนะคะงวดไหนหลุดหลุดไปด้วยกันเข้าก็คือเข้าไปด้วยกันนะคะโดนแดกก็แดกไปด้วยกันค่ะแค่นั้นจบ เออ นี่นะคะ โอเคดูแล้วเดี๋ยวดูนะว่าเจ๊ซื้ออะไร คือเยอะแบบเยอะมากนะคะก็ นี่ เยอะคือซื้อเยอะนะคะดู มีแต่แบบอ่ะดูดิ ซื้อเยอะ ฉันซื้อจริงลอตเตอรี่อ่ะฉันซื้อ ฉันอุดหนุนทุกคนนะคะ ใบละร้อยสองใบละร้อยยี่สิบฉันก็ซื้อ ชุดห้าใบเนี่ยห้าร้อยแปดสิบฉันก็ซื้อแพงเท่าไหร่ฉันก็ซื้อ นะคะดู ฉันซื้อหมดนะซื้อแบบ ดูดิ ซื้อหมด ใบละร้อยยี่สิบร้อยสามสิบฉันก็ซื้อหมดแล้วฉันก็ซื้อมาแล้ว นะคะ นี่ ทุกคนค่ะตอนนี้เพจปลอมมามาแปะลิงก์นะระวังนะ เจ๊นุ๊กไม่เคยขายหวยไม่เคยขายหวยเองนะคะไม่เคยนะคะเจ๊นุ๊กให้แค่แนวทางนะคะ เจ๊นุ๊กก็เป็นคนซื้อหวยด้วย อันนี้จริงๆฉันก็เป็นคนเล่นหวยนะคะแต่ฉันไม่ได้ขายหวยนะคะ ถ้าฉันขายนะฉันเจ๊งบอกเลยถ้าฉันเจ๊งเนี่ยเนี่ยดูดีมึงก็หน้าด้านเนาะกูไลฟ์กูไลฟ์สดอยู่มึงก็มาแปะมึงนี่มันนะคะฝันเห็นเลขหนึ่ง เลขหนึ่งคือชัดมากนะคะเจ๊นุ๊กฝันเห็นเลขหนึ่งเลขหนึ่งคือชัดมากเลขหนึ่งคือชัดมาก เลขหนึ่งคือชัดมากนะต้องบอกกันนะว่าเลขหนึ่งคือชัดมากนะคะใครชอบหนึ่งอะไรใส่นะคะเดี๋ยวเจ๊เขียนให้ว่าเจ๊ชอบหนึ่งอะไรเอาตรงเจ๊พูดเลยนะว่าเจ๊อะฝันเห็นเลขหนึ่งแค่ตัวเดียว เจ๊ไม่ไม่ได้ฝันเห็นหนึ่งคู่กับอะไรนะคะพูดเลยนะว่าเจ๊ฝันเห็นเลขหนึ่ง เลขหนึ่งแค่ตัวเดียวนะคะ เลขหนึ่งแค่ตัวเดียวนะคะเจ๊นุ๊กพูดเลยว่าพูดจริงๆว่าเจ๊นุ๊กฝันเห็นแค่เลขหนึ่งหนึ่งตัวเลขหนึ่งหนึ่งตัวเจ๊นุ๊กไม่รู้นะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาให้เจ๊มาวิ่งหรือเปล่านะคะไม่รู้ นะคะแต่หนึ่งที่เจ๊ชอบเลยคือ หนึ่งที่เจ๊นุ๊กชอบเลยนะ อ่ะกลุ่มฟรียังทันนะคะใครจะนะคะคือพูดเลยว่าที่เจ๊ชอบนะ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด แค่นี้ อันนี้คือชอบจริงๆ แล้วทุกคน เจ๊นุ๊กฝากเลขนี้ไว้สักหนึ่งหางถ้าใครพอมีทุนเยอะนะ ใครพอมีทุนเยอะ ใครพอมีทุนเยอะทุนน้อยไม่ต้องตามนะ เจ๊ขอฝากเลขสามตัวนี้ไว้สักหนึ่งหางเจ๊ชอบ นะคะ หนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่จริงๆอ่ะชอบหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดแต่สามตัวเนี่ยกลัวเก้าหนึ่งสี่มาทุกคนใครงบเยอะตามได้ใครงบน้อยไม่ต้องตามนะอันนี้คือแบบ งบเยอะคือห้าบาทสิบบาทขำๆนะคะลอตเตอรี่ถ้าใครยังหาซื้อได้อยู่รีบหาซื้อได้เลย นะคะเดี๋ยวเจ๊นุ๊กขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง เงินนะคะอามาเดี๋ยวจะให้ดูทีเดียว อาใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาค่ะ ใครพร้อมแคปแล้วอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนเลขที่เจ๊นุ๊กไปบวงสรวงมานะตั้งแต่วันที่ นี่ค่ะอันนี้นะทุกคนไม่ต้องกลับหัวหกกับเก้านะ เจ๊นุกจุดธูปได้นะคะ ที่เจ๊นุกไปทำบุญมาแป๊บหนึ่ง นี่ จุดเอิมวัด นะคะคำชะโนดทุกคนอย่าเพิ่งออก แปดห้าเก้านี่นะคะ เจ๊นุกจุดธูปได้นะคะแปดห้าเก้า แล้วก็ ใบน้ำเงิน ใบน้ำเงินนะคะนี่ค่ะ อ่ะใครชอบใบน้ำเงินตามใบน้ำเงินนะหกสองเจ็ดสองแปดสองสามแปดสามหกหนึ่งแปด capture ค่ะใบน้ำเงิน capture ค่ะ capture ใบน้ำเงินค่ะ capture ใบน้ำเงินค่ะ เลขเยอะหน่อยนะทุกคนใครตามไหวตามตามไม่ไหวไม่ต้องตามชอบเลขไหนตามเลขนั้นเจนุกรู้ตัวค่ะว่างวดนี้เจนุกให้เลขเยอะเพราะว่า เดี๋ยวจุดธูปเดี๋ยวไปทำแหวกนั่นเออเออโอเคเลขเยอะโอเคฉันเลขนั้นฉันก็ชอบเลขนี้เจนุกก็คัดตัวที่ชอบที่สุดมาหมดแล้วใบน้ำเงิน capture ค่ะ ใบน้ำเงิน capture ค่ะ ใบน้ำเงิน capture ค่ะใบน้ำเงิน capture ค่ะ ใบน้ำเงิน capture ค่ะห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์นะคะชอบตามนะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะแม่นะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะเรียนนุกรู้ว่าตัวนี้ให้ตัวเองให้เลขเยอะ นะคะ อ่ะ ชอบก็ตามนะคะฝากฝากฝากเลขไว้ด้วย เลขฝันนะ เก้าหนึ่งสี่ หนึ่งนะคะหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดก็คือฝันเห็นเลขหนึ่งแค่ตัวเดียวจริงๆไม่รู้ว่าเทวดาเนี่ยให้เรามาวิ่งหรือเปล่าอันนี้จริงๆไม่รู้ว่าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้เรามาวิ่งหรือเปล่านะ